พ่อถามบอกจะหาบเอาหรือจะแบกเอา แบกเอาเลยครับ หาบมันจะไหวแล้วครับ หลังหักนะครับนะ ทำงานผมไม่ทำเกินกำลังนะครับ ทำงานเกินกำลังกับโรคภัยไข้เจ็บถามหาไม่เอาด้วยนะครับนะ สวยมากครับบินกันเป็นฝูงเลย นี่ฮะ ดาราประจำทุ่งครับ นู่นฮะบินไปทางนู้นครับ บินไปป่านู้นครับ ตรงหลังต้นไม้สองต้นนั้นครับ
ของใหม่เอาเข้าข้างในเด้อ
ฮะ
เม็ดไอ้มัดนั้นจัดไว้ข้างนอกแล้วของเก่าอ่ะ
ครับ อันนี้เอาเข้าข้างในหมดเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าตัวนั้นต้องเอาให้มันกินก่อน
อันนี้สีขาวแล้ว อันนี้ตัวใหญ่เป็นสีขาวแล้วนะครับ นี่บินตัวเดียว เมื่อกี้เป็นตัวเล็กบินเป็นฝูงครับ โอ้ อันนั้นเครื่องบิน โอ้ สวยมาก